คูณ3มาอีก90 บาท Y 3ตัวคูณ5มาอีก 2,875 บาทสวยๆโอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสูตรนะครับซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเกมสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg นั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งอัตราชนะนะครับอยู่ที่ 95% นะครับ 95% เลยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะสามารถทำกำไรจากสูตร 95% ได้หรือเปล่าถ้าเผื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์2ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมนะครับก็จะ bet นะครับประมาณ50 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการดูสูตรนะครับจะสามารถทำกำไรให้คลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับและจะมากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมก็หมุนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับโอเคจังหวะนี้ เบาไปนิดนึงนะครับ7บาท50 ตังค์โอเคคุณผู้ชมลุยกันต่อจังหวะนี้มี scatter มา1ตัวโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปครับผม100 บาทคุณผู้ชมจังหวะนี้คูณ2มาอีก60 บาท Y 1ตัวคูณ3มาอีก187 บาทสวยๆคูณ5โอ้โหไม่ไหลนะครับปิดไปที่300กับอีก47 บาทคุณผู้ชม จังหวะนี้ Y 1ตัวมาอีก15 บาทนะครับคูณ3มาอีก405 บาทสวยๆคูณ5คุณผู้ชมโอ้โห ปิดไปที่427 บาทนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โห สวยอยู่จังหวะนี้30 บาทคูณ2มาอีก300 บาท Y 1ตัวคูณ3ก็ยังไม่ไหลนะครับปิดไปที่330 บาทคุณผู้ชมโอ้โหโอเคเลยนะครับ ถือว่าสวยอยู่โอเคครับจังหวะนี้ก็20 บาทนะคุณผู้ชมเบามากๆนะครับ ลุยกันต่อหมุนไปแล้ว scatter มา1ตัวผมอยากได้สัก3ตัวครับจัดให้ผมหน่อย จังหวะนี้50 บาทคุณผู้ชม Y 1ตัวมาอีก30 บาทคูณ3โอ้โห น่าเสียดายน่าเสียดายครับผม ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อ จังหวะนี้ลุ้นเข้า free game นะครับมีโอกาส1ช่องคุณผู้ชมยังไงโอ้โห ยังไม่มานะครับสำหรับ scatter ตัวที่3ของเรา ลุยกันต่อครับผม หมุนยาวๆครับผมคุณผู้ชมวันนี้ โอ้โหหน้าก็เริ่มจะดีแล้วนะครับตอนนี้อยู่อย่างมีความหวังนะครับคุณผู้ชม อยู่อย่างมีความหวังต้องมาแหละ โอ้โห จังหวะนี้50 บาท Y 1ตัวคูณ2มาอีก50 บาทคูณ3โอ้โหเปลี่ยนไปที่100 บาทคุณผู้ชม ลุยกันต่อครับผม ยังไม่เข้าเลยนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้15 บาทคูณ2ไหลไหมโอ้โหยังไม่ไหลนะครับสำหรับคูณ2ของเรา ไปคุณผู้ชม จังหวะนี้45 บาท Y 3ตัวโอ้โห น่าเสียดายสุดๆคุณผู้ชม Y มา3ตัวนะครับแต่ว่าไม่ไหลให้เรานะครับ โอ้โหอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับเนี่ย ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้25 บาท Y 1ตัวมาอีก340 บาท Y 1ตัวเช่นกันมาอีก90 บาท Y 1ตัวคูณ5มาโอ้โห ไม่มานะครับเปลี่ยนไปที่455 บาท โอ้โห ไปคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถือว่า ยังทรงๆอยู่นะครับ จังหวะนี้มี scatter 2ตัวคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่15 บาทเบามากๆเบาสุดๆไปเลย Y 1ตัวคูณ2โอ้โหปิดไปที่10 บาทคุณผู้ชมโหเบากว่าตาเมื่อกี้อีกนะครับเนี่ย ไปลุยกันต่อคุณผู้ชม จังหวะนี้15 บาท Y 1ตัวมาอีก75 บาท Y 1ตัวเช่นกันคูณ3มาอีก7บาท50 ตังค์คูณ5โอ้โห97 บาท50 ตังค์นะครับโอ้โหอีก50 ตังค์100ก็ไม่ให้กันโอเค ลุยกันต่อคุณผู้ชมโอ้โห scatter 1ตัวอีกแล้ว จังหวะนี้120 บาทคูณ2มาอีก150 บาท Y 1ตัวมาอีก210 บาท Y 1ตัวเช่นกันคูณ5มาอีก100 บาทคุณผู้ชมไหลไม้โอ้โห ปิดไปที่500กับอีก80 บาทนะครับ ไปจังหวะนี้5 บาท Y 1ตัวคูณ2มาอีก60 บาทคุณผู้ชมคูณ3มาอีก90 บาท Y 3ตัวคูณ5มาอีก 2,875 บาทสวยๆโอ้โห แจ่มแมวมากๆเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหอะไรของเขาครับเนี่ย เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะครับ ตอนนี้คือเป็น mega เดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดสักครู่ครับคุณผู้ชม ไปไหลไปเรื่อยๆครับผม เงินรางวัล super mega แล้วนะครับตอนนี้ที่ 3,000 กับอีก30 บาทคุณผู้ชม3030นะครับถือว่าสวยงามอยู่ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับครับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามช่อง Boy and the Gang ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับรวมถึงกิจกรรมนะครับที่ผมพยายามจะจัดให้คุณผู้ชมนะครับได้ร่วมสนุกกันนะครับครับวันนี้ก็ผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ